สนับสนุนรายการโดย เอ็ม ดับเบิลยู Wellness ตรวจเลือดหาภูมิแพ้อาหารแฝงและโลหะหนัก บูรณาการล้างพิษตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า รับรักษาทุกโรคด้วยนวัตกรรมใหม่ไม่เน้นการใช้ยา เครื่องฟอกอากาศ Manager กรองฝุ่นละอองเชื้อโรคและโลหะหนักที่มีขนาดเล็กกว่า ศูนย์จุดสาม ไมครอน เทคโนโลยีจากเยอรมันเพื่อสุขภาพที่ดีของทุกคนในครอบครัว Manager Water Ionizer เครื่องกรองน้ำและทำน้ำด่างในเครื่องเดียว น้ำหวานดอกมะพร้าวตรา Manager หวานน้อยค่าดัชนีน้ำตาลต่ำ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นและปรุงอาหารน้ำมันมะพร้าว Manager
เวลาจะปรุงอาหารจากช่อดอก กับใบ ทุกท่านก็จะคิดว่าใบกัญชานั้นเมาน้อยกว่าดอกถูกไหมครับ จริงไหม แต่ทุกท่านทราบหรือเปล่าครับว่า ช่อดอกกัญชาเนี่ยตอนไทรโคมที่มันเป็นต่อมออกมาเนี่ยครับถ้ามันยังใสอยู่ ที เอช ซี ที่ทำให้เมาก็จะมีมีไม่มากครับน้อยมาก เมื่อไรเป็นไทรโคมเป็นน้ำนมมิลกี้ เมาได้ถ้ามี ที เอช ซี สูง และถ้าเป็นสีน้ำตาล ที เอช ซี จะกลายพันธุ์เป็นสารที่เมาน้อยมากเรียกว่า ซี บี เอ็น ดังนั้นช่อดอกอย่างเดียวก็มีทั้งเมา และไม่เมาครับ ในขณะเดียวกันทุกท่านอาจจะไม่ทราบด้วยซ้ำไปว่า ทางมอรังสิตเอาช่อดอกครับที่มีมิลกี้ คือเป็นนมต่อมใสๆเนี่ยครับไทโคมใสๆเนี่ย เอาแบบสดกับแบบแห้งว่าเราจะรับประทานมันได้แล้วจะเมาไหม ปรากฏว่าอย่างนี้ครับ ทางมอรังสิตไปตรวจดูพบว่า ช่อดอกกัญชาที่สด ที เอช ซี อยู่แค่ ศูนย์จุดศูนย์สองเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับน้อยมากครับ เมื่อไหร่ช่อดอกแห้ง ที เอช ซี เพิ่มขึ้นเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับหรือ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ แปลว่าถ้าเราจะฉลาดในการปรุงช่อดอกและไม่ให้เมา ก็ต้องเป็นช่อดอกที่ต้องสด และเมนูอะไรที่จะเป็นสด ก็ต้องกลับไปคิดทบทวนดูนะครับแห้งเมาทันทีครับอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญทุกคนก็เข้าใจว่าใบกัญชาปลอดภัยอย่างยิ่งเราจึงมาปรุงจริงไหมครับ ใช่ไหม แล้วใบกัญชาผมก็ไปตรวจที่มอรังสิตครับ และเราก็ได้ความรู้อีกประการหนึ่งก็คือ ใบกัญชาควรจะมี ที เอช ซี ประมาณ ศูนย์จุดสอง ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นทุกคนก็จะบอกว่าใช้ใบ สองเปอร์เซ็นต์ เออ สองใบบ้าง แปดใบบ้างในการปรุงอาหาร ในที่สุดแล้วเนี่ย เราไปเจอใบกัญชามี ที เอช ซี สิบสองเปอร์เซ็นต์ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็มีครับ เกือบเท่ากระดอกเลยครับ แล้วเกิดอะไรขึ้นครับใช้ใบนิดเดียวเมาครับ ถามว่าเพราะอะไรครับ เพราะสายพันธุ์ไม่เหมือนกัน และที่สำคัญก็คือใบกัญชาที่เกิดขึ้นนั้นใกล้ช่อดอกหรือเปล่า ยิ่งใกล้ ที เอช ซี ก็จะมาก เห็นไหมครับ ดอกมีทั้งปลอดภัยและไม่ปลอดภัย ใบ มีทั้งปลอดภัยและไม่ปลอดภัยและคำว่าไม่ปลอดภัยอย่าคิดว่าเคลิ้มนะครับ เวลาเมากัญชาผมย้ำแล้วว่า ใครเมาเข็ดอย่างยิ่งไม่กล้ารับประทานอีกครั้งหน้า เอาละครับ ทำไมผมมาพูดเรื่องนี้เพราะว่าทิศทางมันสำคัญมากครับ ในฐานะที่ผมอยู่ในคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการควบคุมยาเสพติด ในทุกสัปดาห์เราจะอนุมัติคนปลูกเต็มเลยครับปัจจุบัน สี่พัน กว่ารายแล้วใครๆก็ปลูกเยอะแยะไปหมด แล้วถามว่าคนปลูก ทุกวันนี้ เขาปลูกด้วยการเซ็น เอ็ม โอ ยู กับภาครัฐถูกไหมครับ ทั้งนั้นนะครับ คำถามก็คือว่ามีหลายรูปแบบมากบางรายยกช่อดอกให้รัฐ ตัวเองก็ขายแต่ใบกิ่งก้านลำต้นไปสู่ท้องตลาด พอปลายทางตลาดคนปรุงอาหารเมาเกินบ้างคนก็ไม่ทาน เจือจางไปบ้างคนไม่ได้ตามสรรพคุณเกิดอะไรขึ้นครับ ด้านหนึ่ง ปลูกกัญชาเยอะ แต่ขายได้น้อยลง ด้านหนึ่ง ปลูกกัญชากันมากขึ้นราคา ตกลงครับ จริงไหม วันนี้ใบกัญชาร่วงลงอย่างหนักและยังร่วงอยู่นะครับ ผมจะชวนทุกท่าน ที่โชคดีมาฟังถึงชั่วโมงนี้แหละครับ มาเล่าให้ฟังว่า ในทัศนะผมตอนนี้ ถ้าอยากจะแก้ให้ฟื้นทางเศรษฐกิจ ต้องแก้ปลายน้ำครับ ปลายน้ำคืออะไรครับ ข้อที่หนึ่งคณะกรรมการอาหารจะต้องไปทบทวนว่าผลิตภัณฑ์ที่ใส่ ซี บี ดี ได้ ที เอช ซี ได้นั้น เราน้อยกว่าต่างชาติไหม ถ้าน้อยกว่าต้องปรับขึ้นครับเพื่อให้แข่งขันได้ในเวทีต่างประเทศ ถ้าไม่ปรับขึ้นและทำไม่ได้ ส่งออกต่างประเทศยากครับ ข้อที่สองผมยังปรารถนาอยากจะเห็นสิ่งที่เรียกว่าเสรีกัญชาทางการแพทย์ครับ เพราะอะไรครับ <coughs> ทุกท่านครับ มันเป็นเรื่องตลกร้ายมากนะครับเพราะว่ากัญชาในรอบสองสามปีที่ผ่านมาเนี่ย กัญชาภาครัฐ ผลิตมาจ่ายตามโรงพยาบาล หมดอายุไปครึ่งหนึ่งครับจ่ายไปได้แค่ครึ่งเดียวภาครัฐจ่ายน้อยครับ ถึงแม้ว่าส่วนใหญ่จะเป็นแพทย์แผนไทยนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ในอีกด้านหนึ่งก็เกิดปรากฏการณ์ตรงกันข้ามครับ มีการใช้กัญชาใต้ดินถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งทั้งที่รัฐเหลือสต็อกค้างถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปลกไหมครับ ปรากฏการณ์ตรงนี้เกิดขึ้นเพราะอะไรครับ เพราะการเข้าถึงกัญชาด้วยกระบวนการต่างๆยังต้องมีขั้นตอนเยินเยอะยุ่งยากอยู่ ในขณะเดียวกันแพทย์หลายท่านยังไม่ประสงค์อยากจะให้จ่ายกัญชา ดังนั้นต่อให้จะมีแพทย์แผนไทยน้ำมันกัญชาก็ถูกจ่ายน้อยมาก ผมชวนคิดต่อใครก็ตามที่เซ็น เอ็ม โอ ยู กับภาครัฐก็ต้องคิดนะครับ ว่างบประมาณที่จ่ายไปแล้วจ่ายกัญชาอยู่ แล้วใช้เหลือค้างถึงครึ่งหนึ่งทุกปีจนหมดอายุเนี่ยจะได้งบประมาณแบบนี้อีกกี่ปีครับ ผมจะชวนคิดต่อว่าแล้วทางออกมาอยู่ตรงไหน ผมก็จะเสนอเป็นข้อเสนอว่าจริงๆต้องเสรีทางการแพทย์ ในทุกสถานพยาบาลโดยไม่ต้องจำกัดตำรับยาครับ เพราะทุกวันนี้กว่าจะขึ้นตำรับยาได้ต้องอนุญาต มันขั้นตอนและวิธีคิดอาจจะไม่สอดคล้องกับการใช้อยู่จริงในตลาดใต้ดินครับ แต่เมื่อไหร่กัญชาถูกใช้ทางการแพทย์แบบเสรี เขาจะนำผลิตภัณฑ์ ผู้ใช้ทั้งหลายที่อยู่ใต้ดินจะเริ่มมาอยู่บนดินเพราะเขาไม่ต้องไปแสวงหาผลิตภัณฑ์ใต้ดินที่มียาฆ่าแมลงโลหะหนักและราคาแพงอีกต่อไปครับ และถ้าทำได้คลินิกสถานประกอบการก็ เอ็ม โอ ยู กับวิสาหกิจชุมชนครับ และ ภายใต้กฎหมายฉบับใหม่กำลังจะทำได้แล้วครับ วิสาหกิจชุมชนสามารถเปลี่ยนคู่สัญญาลดทอนของภาครัฐและโอน ในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ไปกับภาคเอกชน คลินิกเอกชน โรงพยาบาลเอกชนที่เขาอยากใช้กัญชา ได้ครับ แต่ปลายน้ำจะต้องไม่มีขีดจำกัดแบบเดิมๆอีกเช่นเดียวกัน ถ้าทำแบบนี้ทิศทางอนาคต จึงจะเกิดขึ้นครับ เห็นไหมครับความเข้าใจของประชาชน การปล่อยอิสระ ในเรื่องของผู้ประกอบวิชาชีพในการปรุงยาและจ่ายยา และรวมไปถึง การแข่งขันผลิตภัณฑ์ในประเทศกับต่างประเทศที่ต้องแข่งได้ครับ ถ้าไร้ซึ่งการ ปรับปรุงและพัฒนา ผ่อนโอนตามที่ผมกล่าวมานี้ โอกาสต้นน้ำ ก็จะยากครับในทางปฏิบัติ ก็จะเป็นอย่างที่เป็นอยู่คือใบราคาตกลง ช่อดอกไม่รู้จะมีใครรับซื้อ และรับซื้อแล้วจะไปทำอะไรต่อ นะครับ ผมยังเห็นว่า อาหารไทยเนี่ยควรจะเป็นโอกาสของกัญชาครับ น่าสนใจมากเพราะว่าตำรับอาหารไทยเนี่ย ส่วนใหญ่ใช้แค่ใบ ซึ่งมักจะถูกดูแคลนจากคนที่เขาใช้กัญชาแบบหนักๆว่า ทำไมอาหารไทยใช้แต่ใบกัญชาไม่ค่อยใช้ช่อดอก แต่งานวิจัยค้นพบว่าสารสำคัญที่ชื่อพิพรีนในพริกไทยครับซึ่งอาหารไทยที่เข้ากัญชาในตำรับอาหารเนี่ยเผ็ดร้อนทั้งนั้นครับร้อนจัด แล้วสารพิพรีนเนี่ยมันจะเร่งเพิ่มสารแคนนาบินอยด์ในกัญชา ห้าถึงเจ็ด เท่าตัวครับ เราจึงพบน้อยมากหรือแทบไม่พบเลยที่อาหารตำรับ ไทยที่จะใส่ช่อดอกกัญชาไปในอาหาร
โคโค่เมกะทรี น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นและน้ำมันงาขี้ม้อนชนิดแคปซูล ปรับสมดุลร่างกายคืนความสดชื่น น้ำดื่มอัลคาไลน์แมเนเจอร์แบบขวดสะดวกพกพา ออกกำลังกายเวลาไหนก็ได้ ใจกลางถนนรัชดาภิเษกต้องรัชดาฟิตเนส ยี่สิบสี่ ชั่วโมง